ทุกคนมื้อนี้ข่อยเฮ็ดได้แค่นี้ละค่ะ <laughs> เพราะว่าฝนตกนะคะตอนเลิกงานมาบ้านฝนตกหนักส่วนฝนสิเซาตกกะ6 โมงแลงนะคะ แล้วที่นี่ก็เลย ลงมาเฮ็ดอันนี้ต่อหม้องนี้นะมันบ่เรียบค่ะทุกคนพ่อใหญ่ว่า จะรื้อว่าซั่นค่ะข้อยเลยว่าคันสิรื้อเจ้ารื้อคนเดียวข่อยบ่รื้อข่อยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน แต่หม้องนี้นะดูจะเรียบดีกว่านะคะ นี่ล่ะค่ะ แล้วข่อยก็เฮ็ดบ่ตรงหม้องเก่าดอกค่ะ <laughs> เอ้ยน่ะ <laughs> อันนี้โอเค I make food
Va? Okej.
อ๋อ
Okej, vi kan gå in.
อ๋อ
Har vi grönsaker eller?
Ja, vi har grönsaker.
Vi kollar chili nu vad de växer.
<laughs> Ja, jag sa.
Jättemycket.
Jag har sett igår.
Det beror på regnvatten.
เบิ่งดูค่ะทุกคนดอกไม้สวยสวย
Vad fint. Den ramlade ner igår, eller förrgår.
อ๋อโอเค
Vi duschar.
โอเค
Jag måste duscha kroppen.
มื้อนี้ทรงมืดแล้วค่ะทุกคนเพราะ
Ja, jävlar jorden.
ว่า ฝนตกมันเลย มืด
Sorry, cup FC.
<laughs> They don't see.
Very go very quick everything. <laughs>
<laughs> โอ้ย พูดนะ
What we gonna do with Nana?
นะ
<laughs> She hackar hela tomten.
Hacka hacka varje dag.
Jättebra.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็ไปเอาอันแนวตั้งกล้องให้ข่อยนะคะ มันหักมันห่างนะคะข่อยก็เลยเอาอันเก่ามาใส่เอากาวติดเอาค่ะทุกคนเนี่ยก็เลยของเลยมาแล้วก็เลยไปเอาอยู่ปั๊มน้ำมันมาให้ข่อยนะคะ
Mm.
เดี๋ยวจะช่วยทุกคนเบิ่งนะ คะ
Varför är den här? Mm. Nu eldar ny ved.
อ๋อ
Mm.
เบิ่งค่ะทุกคนเซลฟี่โชว์ ราคา199โครนนะคะ
Okej.
เป็นเงินบ้านเฮาก็คงจะอยู่600กว่า
Mm. Ja.
นี่แหละค่ะทุกคน ก็ซ้ำของเก่านั่นแหละ
You must have this påse, eller?
Ja, ingen fara.
Nej. Nej.
คือแบบเก่านั่นแหละค่ะ สั่งแบบเก่า Ja, samma.
Det är samma. Nästan samma, va? Vad var det som gick sönder? Det var där uppe.
Ja, de
This one break.
นี่ค่ะทุกคน อันนี้เบรกนี่ของข่อยหักอันเก่า
Mm. Is this better? Nej, samma.
Samma honey, no problem, is cheap thing.
Mm, okej. Ja.
แบบ เก่าล่ะค่ะ
Can you use one year is cheap.
อันนั้นก็ใส่ปีหนึ่งคือกันนะคะ
But maybe the phone is bit too big up there.
Ja, jag vet kanske.
Jag vet inte.
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวผัดข้าวให้พ่อใหญ่ก่อน <laughs> กินแต่ข้าวผัดอยู่นี่ล่ะ โอเค fried rice.
Ja. Elda, varför kasta det här? This ugn. This is
ข้าวผัดอีกแล้วค่ะ
Varmrökt potatis.
Ja, precis. มาค่ะทุกคนข้าวผัดข่อย
And det is good with this sauce.
นะคะ โอเค
Mm. Varmrökt. I know it's good.
How you say today summer?
Yeah, it's good taste today, honey. Ja.
แซ่บคือเก่าล่ะค่ะทุกคนเฮ็ดจั่งใดให้กินแล้วก็แซ่บเบิดล่ะ พุ่นน่ะเลียไปเบิด
But we must have lite sallad.
Ja, put salad. Maybe you wanna have some lamb little.
Ska inte du ha den? På laxen?
No, I have enough feature. I can take one feature.
Bara gurka nu.
Yeah, okay.
Oj, så.
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาเล่นข้างนอกนะคะ บรรยากาศเย็นดีดีค่ะ เพราะว่าเมื่อเว้นนี้ฝนตกแฮงแฮงค่ะทุกคน ทุกคนเป็นอย่างไรเนาะสำบายดีกันหรือเปล่าคะมื้อนี้ข่อยเฮ็ดอันนี้ก็บ่ตรงดีดอกค่ะ <laughs> ปกติจะไปทางพุ่นข่อยก็เฮ็ดเลี้ยวเข้ามาหม้องนี้นะคะ แต่ว่าก็ทำความสะอาดหม้องนี้ได้ไปจักหน้อยแล้วนะคะนั่นล่ะค่ะหลายๆคนน่ะบอกข่อยนะคะว่ามาดามบ้านนอกคือบ่ไปเก็บบลูเบอร์รี่เดี๋ยวบลูเบอร์รี่จะวายก่อนจั่งซี้นะคะช่วงว่างหันน่ะข่อยนอนดึกมากค่ะทุกคนบางมื้อน่ะตี 1ตี 2แล้วก็ต้องตื่นตี 5นะคะแล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายสะสมการนอนหลับบ่เพียงพอก็เลยเฮ็ดให้ข่อยเมื่อยสวอยนะคะเวลาทำงานจั่งซี้น่ะมันก็จะเป็นอ่อนแรงไปเลยนะคะทุกคนนั่นล่ะข่อยก็เลยหยุดไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะแต่ว่ามื้อนี้นะลูกค้ามาหาฮอดบ้านนะคะทุกคนมาหาพ่อใหญ่นะคะตอนที่ข่อยทำงานอยู่นะคะเพิ่นขอร้องว่าให้ไปเก็บให้จัก5-6กล่องแหน่ครั้งสุดท้ายว่าซั่นค่ะทุกคนบ่รบกวนอีกดอกว่าซั่นเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะมาจากแต่สตอกโฮล์มนะคะอยากได้เอาไว้ถ้ากินว่าซั่นนะคะทุกคนนั่นแหละข่อยก็เลยพ่อใหญ่โทรไปหาข่อยอยู่ที่ทำงานนั่นแหละค่ะว่าจะไปเก็บให้เพิ่นบ่ว่าซั่นข่อยก็เลย ว่าเดี๋ยวให้อากาศดีก่อน เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวอีกวันพฤหัสหรือวันศุกร์ ถ้าอากาศดีจั่งค่อยไป ข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข้อยก็นอน 3 ทุ่ม แล้วก็ตื่นตี 5 ก็ถือว่าข้อยนอนหลับเต็มที่แล้วนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้น หลายคนว่าข้อยเฮ็ดเวียกอันนี้แฮ่งสิหนักกว่าเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เฮ็ดเวียกอันนี้ก็หนักอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นหิน หินหนักมากแล้วนะคะ แต่ว่าข้อยบ่ได้อดหลับอดนอนนะคะ ข้อยเฮ็ดเวียกนี่ข้อยนอนหลับสำบายดีนะคะ <laughs> ทุกคน การไปเก็บบลูเบอร์รี่นะ นอนดึกก็เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดนะคะทุกคน เราจะปล่อยไว้หลายมื้อ บลูเบอร์รี่ก็จะเน่านะคะ แล้วก็ถ้าเน่าแล้วเราก็ขายบ่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องเอามาทำความสะอาด แล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว ข้อยก็ต้องตัดคลิปวิดีโอนำจั่งซี้นะคะ เพราะว่าอยากมีรายได้หลายทางซี้นะคะทุกคน นั่นล่ะนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนน่ะเข้าใจนะคะว่าบางครั้งน่ะเฮาเฮ็ดงานหลาย เงินน่ะสำคัญก็จริงอยู่ แต่บางครั้งก็บ่สำคัญเท่าสุขภาพนะคะทุกคน ข้อยมาคิดเบิ่งแล้วนะ สุขภาพเฮาน่ะสำคัญกว่านะคะ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยก็พยายามทำสมาธิ นั่งสมาธิทุกมื้อนะคะ เพื่อที่จะถ้าเฮาหายใจ กำหนดลมหายใจเฮาเป็นประจำจั่งซี้ ความเมื่อยล้ามันก็ผ่อนคลายนะคะทุกคนนะคะ แต่ก่อนข้อยเล่นโยคะน่ะ ข้อยบ่รู้จักกำหนดลมหายใจ หมายถึงว่าบ่มีสมาธิ บ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็จะเป็นคนร้อนรนอิหยังซี้นะคะ พอมานั่งสมาธิแล้วก็ฝึกการหายใจจั่งซี้นะ เฮ็ดให้ความเมื่อยล้าของเฮาน่ะผ่อนลงนะคะ เบาลงนะคะ แต่ว่าอิหยังก็ซ่างก็บ่คือการนอนหลับพักผ่อนหรอกค่ะ การที่เฮาได้นอนหลับพักผ่อนเต็มที่จะเฮ็ดให้สุขภาพเฮาน่ะดีนะคะทุกคน แล้วอีกคำถามหนึ่งที่ FC น่ะ ถามว่าเป็นหยังจั่งค่อยบ่ไปหาเห็ดป่าอื่น ถ้าป่าอยู่หลังบ้านบ่มี คือบ่ไปป่าอื่นจั่งซี้นะคะ ข้อยขอบอกตามตรงนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ข้อยอยู่เมืองไทยน่ะ ข้อยน่ะบ่เคยไปเก็บเห็ดจักเทื่อเลยค่ะทุกคน เก็บเห็ดน่ะก็เก็บแต่อยู่เดิ่นโรงเรียนน่ะค่ะ เป็นเห็ดหัวหญ้า เห็ดตะป้อตะแป้ตะปูจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าสิให้ข้อยไปหาเก็บเห็ดนำป่านำดงน่ะ ข้อยไปบ่เป็นน่ะค่ะ ข่อยบ่ชอบนะคะทุกคน ข่อยบ่ชอบการเข้าป่าเข้าดงนะคะ ตอนที่ข่อยอยู่เมืองไทยนะคะ ข่อยก็จะคล้ายๆกับว่าหากินบ่เก่ง หากินบ่หมานอิหยังซี้นะคะ แล้วการไปเอาหน่อไม้จั่งซี้ก็บ่ไปนะคะทุกคน เพราะว่าเคยไป ไปแล้วนะก็จะแพ้นะคะ คายใบหน่อไม้ ใบไผ่จั่งซี้นะคะ ก็จะเป็นผื่นเต็มโต ก็จะมีแต่ซื้อกิน <laughs> ไปหากินบ่เป็น เว้าง่ายๆเลยนะคะทุกคน แล้วทีนี้พอมาอยู่ประเทศสวีเดน ป่าอยู่หลังบ้านมาปีแรก 2 ปีแรก 3 ปีแรกนะเห็ดเยอะนะคะ ก็เลยเก็บมาใส่ตู้เย็น เก็บมากินนะคะทุกคน แต่ถ้าป่านี่บ่มีก็บ่อยากไปเก็บหม่องอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยาก แต่ว่าก็บ่แม่นว่ากระหายจะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยอยากที่จะเรียน FC อยากบอก FC นะคะว่าการเข้าป่าเก็บเห็ด ถึงแม้ว่าจะชอบกินเห็ดก็ซ่างนะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่มัก <laughs> ก็บ่แม่นชีวิตจิตใจของข่อยในการไปเลาะหาเก็บเห็ดนะคะ หลายๆช่องนะคะ ที่เขาไปหาเลาะเก็บเห็ด เพราะว่าเขาชอบ อยากเก็บเห็ด อยากทำคลิป เพราะว่าการเก็บเห็ดมันเป็นการลุ้นแล้วก็ตื่นเต้น ข่อยก็ชอบเบิ่งคือกันนะคะ นั่นน่ะ เพราะว่าเขาน่ะมีป่าที่เก็บเห็ดได้หลายนะคะ แต่สำหรับข่อยแม่นบ่มี ข่อยก็บ่ไปหาเก็บหม่องอื่นดอกค่ะทุกคน เพราะว่ามันบ่แม่นชีวิตจิตใจของข่อยในเรื่องการเก็บเห็ดนะคะ นั่นล่ะ ถึงแม้ว่านานๆได้กินทีหนึ่งจะแซ่บ แต่ว่าก็บ่ได้โหยหาพอปานใดนะคะทุกคน <laughs> กินอันอื่นไปกะแซ่บคือกันนะคะ กินตำแตง กินป่นอันนั้นอันนี้ไปนะคะทุกคน นั่นแหละ ข่อยก็เลยอยากบอกทุกคนนะคะว่าแม่นบ่มีอยู่นี่ก็บ่ไปหาเก็บหม่องอื่นนะคะ นอกจากว่าไปเก็บบลูเบอร์รี่แล้วเลาะเบิ่งซี้ คันมีก็เก็บมานำจั่งซี้นะคะทุกคน ข่อยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่บ่ได้ไปหาเก็บเห็ด ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งตามที่ทุกคนเรียกร้องนะคะ นี่แหละค่ะ มี FC หลายท่านบอกนะคะว่าเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งซี้ น่าจะทำอย่างนั้น น่าจะทำอย่างนี้ อยากจะเฮ็ดคือช่องนั้นช่องนี้จั่งซี้นะคะ ข่อยก็เลยอยากบอกทุกคนนะคะว่า ชีวิตไผชีวิตมันนะคะ <laughs> แล้วก็การทำช่อง YouTube เฮาก็ทำในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เรารักนะคะ บ่แม่นว่าไปเลียนแบบคนอื่น ถึงอยากจะทำ แต่ก็ทำบ่ได้นะคะ อย่างเช่น FC ต้องการอยากเบิ่งข่อยเก็บเห็ด ข่อยบ่มีเห็ดให้เก็บ ข่อยก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นมักช่องใดก็ไปเบิ่งนะคะ ให้พิมพ์ค้นหาคำว่าเก็บเห็ดจั่งซี้นะคะ ช่องที่เก็บเห็ดก็จะขึ้นมา เรียงรายขึ้นมาทันทีนะคะทุกคน นั่นล่ะ ข้อยก็บ่สามารถที่จะไปเฮ็ดตามคำเรียกร้องของทุกคนได้นะคะ เพราะว่าข้อยก็อยู่แบบนี้ ใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ หมายถึงว่าถ่ายทอดเรื่องราวประจำวันให้ทุกคนเบิ่งนะคะ แต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ข้อยก็เอามาโชว์ให้ทุกคนเบิ่ง มานำเสนอให้ทุกคนเบิ่งซี้ล่ะค่ะ ก็คือจั่งมื้อนี้บ่ได้ไปทางใด ฝนตกก็มาเฮ็ดทางหม่องนี้นะคะ เฮ็ดได้นิดเดียวนะคะทุกคน เพราะมันก็ค่ำก่อน ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายามมื้อเว็นน่ะก็มีแสงแดดอยู่ดอกค่ะ เพียงแต่ว่าจะมืดไวแหน่กว่าเก่านะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้ทุกคนฟังว่าเป็นหยังจั่งค่อยบ่ไปเก็บเห็ดนะคะ ค่ะ ก่อนจะจากกัน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษา เทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย